สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านมา รับประทานข้าวขาหมูขอนแก่นนะครับเป็นร้านเปิดใหม่นะครับชื่อร้าน JJ ข้าวขาหมูนะครับอยู่ถนนกสิกรทุ่งสร้างนะครับปากซอย ถนนกสิกร ทุ่งสร้าง 23 นะครับไปมาสะดวกมากเลยนะครับท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมา ทานกันนะครับ ถูกมากเลยนะครับท่านผู้ชมส่วน จะมีท่านผู้ใดเป็นเจ้าของเดี๋ยวลองไป สอบถาม ท่านดูนะครับ ก็คงจะอร่อยอร่อยมากเลยทีเดียวทราบข่าวว่า เป็นร้านเปิดใหม่แต่ก็มีท่านผู้ชมได้มาอุดหนุนกันมากมายจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่าน นี่คือเจ้าของร้านนะครับ คือท่าน ร้อยตำรวจตรีวรดิตปีดาพันธ์นะครับประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรภาค 4 จำกัดนะครับท่านผู้ชม ท่านประธานครับร้าน อาหารร้านนี้ ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านเจเจข้าวขาหมูนะครับ
โอ้ร้าน JJ ข้าวขาหมูนะครับอยู่ตรงไหนนะครับ
ตรงถนนกสิกรทุ่งสร้างนะหลังบ้านพักผู้บังคับบัญชาตำรวจนะครับ
ครับ
ก็เป็นร้าน เล็กๆนะเป็นร้านเล็กๆแต่อุดมด้วยคุณภาพนะครับอุดมด้วยคุณภาพ เรา คัดสรรว่า คือคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินมากคุณก็มานั่งกินร้านเราได้
ครับ
นะครับเราใช้วัสดุที่ดี
ครับ
ที่มีคุณภาพ
ครับ
นะครับซึ่งก็ตามแนวความคิดนะครับก็คือว่าทางสหกรณ์เราเนี่ย ก็ได้ ทำโครงการส่งเสริมการมีการประกอบอาชีพเสริม ผมก็เลย ในเมื่อเราทำมาแล้ว เราก็น่าที่จะเป็นตัวอย่างให้กับสมาชิก นะครับที่มาใช้บริการใน กู้เงินเราไป นะครับกู้เงินจากสหกรณ์ไป
ครับ
ก็น่าที่จะเป็นประโยชน์ผมก็เลยทำคิดไปคิดมาคิดมาก็ลงตัวที่ร้านข้าวขาหมูนะฮะ ง่ายๆครับเล็กๆแต่
ครับ
ผมว่ามันน่าจะก่อเกิดรายได้ ก่อเกิดรายได้
ครับ
แล้วก็อยากให้เป็นถือว่าเป็นตัวอย่างให้กับ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรภาค 4ทุกท่านนะครับที่มา ใช้บริการกับเราที่เป็นสมาชิกของเรา นะครับท่านจะได้มีไอเดียมีความคิดนะครับที่จะ ทำ นะครับประกอบอาชีพเสริมนะครับรายได้ของข้าราชการตำรวจรู้อยู่แล้วครับมันน้อย นะครับมันน้อยแต่ถ้าเราไม่มีอาชีพเสริมมันก็ ค่าใช้จ่ายมันก็สูงนะครับพอมันน้อยค่าใช้จ่ายมันก็อาจจะเกิดให้ภาวะว่า รายรับกับรายจ่ายไม่พอ นะครับก็ต้องไปบางทีต้องไปกู้ หนี้กู้เงินนอกระบบมามันซึ่งมันก่อให้เกิดปัญหามากมาย
ครับ
เราก็เลยช่วยนะครับให้มี โครงการนี้ขึ้นมานะครับโครงการประกอบอาชีพเสริม
ครับผม มีอะไรจะฝาก สมาชิกนะครับที่สนใจที่อยากจะ ทำกิจการขนาดย่อมๆแต่ไม่มีทุนทรัพย์นะครับ
อ๋อครับก็ ทุนนะครับ ตอนนี้สหกรณ์ของเราเปิดนะครับเปิดให้มี โครงการกู้ ส่งเสริมการประกอบอาชีพเสริม นะครับ มูลค่า 500,000 บาทนะครับแล้วก็ยังมี ประมาณเดือน เราก็จะพักชำระหนี้เงินต้นให้นะครับ เงินต้นให้กับสมาชิกเรานะครับจำนวน3 เดือน ก็จะเริ่มจากเดือนพฤษภานะครับเริ่มพักเดือนแรกก็เดือนพฤษภามิถุนากรกฎา นะครับซึ่ง ถ้าท่าน ใช้เงินส่วนที่ท่านพักเนี่ยมาทำประกอบอาชีพเสริม นะครับหรือมากู้กับเราในการประกอบอาชีพเสริม ท่านก็สามารถที่จะมีรายได้เข้ามานะครับมีรายได้เข้ามาและอีกโครงการหนึ่ง นะครับ ที่กำลังจะทำอยู่ตอนนี้ก็คือโครงการอบรมการขายของออนไลน์ นะครับซึ่งก็ได้รับ ความร่วมมือจากสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับจะจัดส่งวิทยากรมาให้ เดี๋ยวก็ในวันอบรมวันไหนนั้นเดี๋ยวผมจะกำหนดอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ก็อาจจะเริ่มประกาศรับสมัครนะครับว่าให้มาลงชื่อเพื่อที่จะมาอบรมการขายออนไลน์นะครับก็จะอบรมอยู่บนห้องประชุมนะครับห้องประชุมของกองบังคับการกฎหมายและคดีนะครับซึ่งสหกรณ์เราก็ได้มี
ครับผม
ได้รับความเมตตาจากท่านผู้บังคับการนะครับท่านพลตำรวจตรีพินิจโลหะคดีนะครับท่านก็เมตตาว่าสามารถใช้ได้เลยนะครับใช้ห้องประชุมได้เลย
ครับ ร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ร้านนี้ก็จะเปิดตั้งแต่9 โมงเช้านะครับ9 โมงเช้าไปถึง6 โมงเย็น นะครับโดยประมาณ นะครับก็ ตอนนี้ก็รอว่าถ้าเกิดมี อาจจะมี อย่างอื่นมาขายเพิ่มอาจจะเป็นเกี๊ยว ไส้ทะลักอะไรพวกนี้แต่ว่าวันนี้เราลองข้าวขาหมูก่อนนะครับค่อยๆทำครับทำจากเล็กไปใหญ่ ครับทำจากเล็กไปใหญ่
เบอร์โทรที่สมมุติว่าถ้าเผื่อมีสมาชิกหรือว่ามีท่านผ่านไปผ่านมาอยากจะสั่งจองโต๊ะอย่างนี้มีเบอร์ที่จะฝากไหมครับ
ครับเบอร์065นะครับ293 6595นะครับโทรมาได้ครับหรือต่อไปตอนนี้กำลังติดต่อกับทาง แก๊ปอยู่นะครับทางติดต่อแก๊ปอยู่เขาก็ทำทางสั่งทางแก๊ปได้
ครับ
สั่งได้ หรื ถ้าต้องการ ที่จะมานั่งบรรยากาศชิวๆครับ ตรงหัวมุมนะครับ นั่งสบายๆไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะว่าร้านเราเน้นหนักโล่ง ครับโล่งสะดวกสบาย ครับก็มาแวะเวียนมาพูดคุยนะครับ มาพูดคุย บางครั้งไม่ต้องมา นั่งทานร้านเราก็ได้ครับ แต่มาพูดคุยกันนะครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ครับ ท่านที่อยากจะห่อไปทานที่บ้านก็สั่งได้นะครับท่านผู้ชม
ก็สั่งได้ครับ สั่งได้ครับมีทั้งแบบเป็นจานแบบเป็นกับมีหมดนะครับมีครบหมด
ครับครับ
นะครับ
ขอบคุณนะครับท่านประธานสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ
อย่าลืมครับก็ฝากนะครับข้าวขาหมูเจเจนะครับข้าวขาหมูเจเจ อร่อย ของจริงครับ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะลองสอบถามท่านที่มาอุดหนุนนะครับสวัสดีครับคุณพี่ เป็นไงครับอาหาร
ยังไม่มาเลยค่ะ รอคิวขายดีมากเลยค้่ะต้อง
โอ ขายดีมากเลยเนาะ
จ้ะ
ครับครับครับ
ลูกค้าเยอะรอคิวอยู่ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวได้ชิมแล้ว
นะครับ
รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวก็คงจะเดี๋ยวจะรู้กันเดี๋ยวจะรู้กันนะครับนะครับ
บอกอีกทีนึงนะคะ ค่ะตอนนี้กำลังรอคิวค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
อร่อยน่าจะอร่อยมากลูกค้าเยอะ
ครับครับครับสะดวกสบายมากเลยนะครับนะครับเป็นไงสถานที่
จ้า ไปมาสะดวกค่ะ ไปมาสะดวกมองเห็นชัด ไม่ซับซ้อนอยู่ริมติดริมถนนเลยค่ะ
นะครับ อยู่ปากซอยกสิกรทุ่งสร้าง 23 นะครับ
ตรงข้ามกับประมงจังหวัดค่ะ
ตรงข้ามกับ ประมงจังหวัดขอนแก่นนะครับ
หาง่าย
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปลองถามท่าน
ถาม
ต่อไป
ท่านชิมแล้วนี่ถาม
เป็นยังไงครับ
นู่น
คุณนายอ๋อยถามคุณนาย
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ
น้ำจิ้มรสเด็ดเลยค่ะ
โอ้ยได้เยอะไหม
โอ้โห
โอ้โหดูครับ
น่าจะอิ่มพอดีอะค่ะ
โอ้ได้ยิ้มพอดีเนาะอร่อย
ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ
อะไร นะครับดูหน้าตาก็รู้น่าจะอร่อยมากเลยนะครับเอาถามท่านอีกท่านหนึ่งเป็นไงครับน้องวันนี้
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ได้เยอะมากค่ะ
โอ้โหได้เยอะมากเลย
อร่อยค่ะรสเด็ดนะคะ
โอ้รสเด็ด นี่ดูหน้าตาก็รู้โอ้เห็นไหมครับ ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากจะมี อาหารประจำร้านแล้วท่านก็สามารถที่จะนั่ง ทานอาหารที่อาจจะสั่งมาจากร้านอื่นๆได้นะครับ ท่านผู้ชมโอ้เยอะแยะเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่มีผู้มาอุดหนุน นะครับมาอุดหนุนท่านประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรภาค 4 จำกัด นะครับอร่อยมากเลย นะครับ ตรงนี้คือร้านนะครับ โอ้นี่นะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้พาท่านมาทานข้าวขาหมู อร่อยมากเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่ปากซอยถนนกสิกรทุ่งสร้าง 23 นะครับ ถ้าท่านผู้ชม จะแวะเวียนอุดหนุนก็ ยินดีนะครับท่านผู้ชมยินดีว่าอย่างนั้นนะครับ วันนี้นะครับก็คงจะกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุน พวกพ้องน้องพี่นะครับ เป็นข้าราชการตำรวจนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ